ก็มาอยู่กับบรรยากาศนะฮะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเรื่องสบายใจนะฮะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะทุกเย็นนิวัฒน์ก็จะมาดูที่สวนของบอสบ้านนานะครับขอโทษทีครับไปพูดนิวัฒน์ได้ไงต้องพูดบอสบ้านนา โอเคแล้วก็มาถึงแล้วนะครับอ่าร้านโกโกโซ ซูชิโกโกโซชินะฮะอยู่แถวแยกสวนสมเด็จนะฮะ แต่เราเจอเพื่อนแล้วล่ะ
กำลังนึกถึงคุณวัดอยู่เฮ้ยคุณวัดจะมาหรือเปล่า
ครับ ใกล้มากเลยจริงๆอ่ะเอ่อนิวัฒน์ไม่ได้ดูพอดูปุ๊บมันเต็มแล้ว ตอนเนี้ยอ่าหมายถึงว่าจำนวนคนอ่ะเต็มแล้วตอนเนี้ย
ฮะ อ่า
นีนอ่ะโทรหานิวัฒน์บอกว่าอยากอยากเจอวันทูวันกันก็เลยเอ้ยเดี๋ยวมานี่ไหมก็เลย
อ๋อ
มาด้วยกัน
มาเหอะไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้มันพาผมนะเข้าไปในข้างหลังไง
ใช่ใช่เหมือนกัน
แล้วผมก็ต้องเอาออกมานี่
ใช่ใช่เหมือนกันเลยฮะก็เลยโทร
ใช่ไหม
โทรหาเก๋ว่าเอ๊ะอยู่ไหนกันแน่
เออเออ
ฮะ
อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอ
เปล่าเปล่าถ่ายถ่ายคลิปฮะถ่ายคลิปเก็บไว้
อ๋อถ่ายคลิป คลิปไหนกิจกรรมว่าวันหนึ่งทำอะไรทำอะไรบ้างฮะ
ใช่ตามติดชีวิตบอส <laughs> ตามติดชีวิตบอสบ้านนา
อ๋อ ผมทำเอ่อทำไลฟ์ไลฟ์ตอนนี้ทำไลฟ์สดอยู่
ตามเป็นช่องครับพี่หนู
ครับผมทำไลฟ์ไลฟ์ลงไอ้นี่ไงลงไอ้เฟซบุ๊กอ่ะ คือไลฟ์เมื่อวานก็ไลฟ์เนี่ยทำกับข้าวใช่ป่ะวันนี้ก็ไลฟ์ไลฟ์การออกกำลังกาย
ครับ อ่ะเรามาเจอนะฮะพวกเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ฮะ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของช่องมันต้องแบบ
ตามติดชีวิต
ต้องต้องอยู่นี่เลย เลสโกโปสามร้อยหกสิบองศาเลย
ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์อันนี้
นั่งนี่ก็ได้เลยนั่งนี่ว่างอยู่เลย
อุ้ยนั่งใกล้สาวสวยเป็นข่าวไอ้เนี่ย
อ่า ฮะ
เป็นข่าวไหมเนี่ยนั่งใกล้สาวสวย
ของคุณก็เป็นข่าวทุกวันอยู่แล้ว
เป็นข่าว อ่ะอันนี้ สวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องบอสบ้านนา
วันนี้ ฮะ
ช่องบอสบ้านนา
อ๋อบอสบางนาเหรอครับบอสบางนามานัดเจอกินโกโก้ซูชิกันนะครับ
ตรงนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ตรงนี้เหรอตรงนี้อยู่ที่
สวัสดีเก๋
เลสเขาชื่อว่าเลสเลสโทป่ะ
เอาวันนี้ไม่ทำงานเหรอจ๊ะ
เลสโก
วันนี้หยุด
เลสโก พาซ่าข้างหน้าเป็นสตาร์บัค
อ้าวเซเซนโอ้ยังไม่ say hello กันเลย
ถนนเส้นนี้ชื่อว่า
เมื่อกี้บอกยาย่า
แนะนำตัวเองหน่อยเป็นใครเป็นใคร
ครับ ก็มากินกับน้องๆพี่ๆครับผมทนายความฉัตรพลแย้มพระศรีประธานสภาทนายความจังหวัดนนทบุรีครับก็เรียนเชิญนะครับร้านนี้อร่อยมากครับ
บอกยาย่าบอกมาเอาถั่วมาด้วยเลย เอาเผื่อคนจะ
อร่อยมาก
ยังไม่ทันได้กินเลยนะครับแค่เห็นก็อร่อยแล้วครับ
แต่ละคนนะครับพี่หนูแนะนำแนะนำหน่อย
อ่าสวัสดีครับอ่าหนุ่มหมอแว่นครับอ่าวันนี้ก็เราก็รวมรวมทีมรวมทีม
หมอแว่นนะฮะ
bni นะครับเราก็จะมาอุดหนุนเพื่อนๆนะครับ
เพื่อนๆนะครับ
ที่ร้านเอ่อโกโกซูชินะครับอยู่บนเส้นถนน
ครับ
ติวานนท์ไหมเส้นนี้
ตรงนี้อยู่แยกสวนสมเด็จเนาะ
แยกเอ่อแยกสวนสมเด็จครับอาหารอาหารอร่อยมากครับแล้วก็ เนี่ยครับขออนุญาตนะครับเนี่ยดูสิดูอาหารครับ
อ่าฮะ
ของเขาเด็ดมากเลยครับ จัดก็สวยแล้วก็รสชาติดีครับ
โอเค
ท่านใดที่อยู่ในละแวกนี้นะหรือว่าไกลกว่านี้ก็มาใช้บริการได้ครับ
ตาคุณแต่งตัวมาเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยอะ
ไอ้เตา
ดีนะไม่บอกเป็นเด็กไป
ตาเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน
มันจ่ายตังค์อยู่
ใช่ไหม
คุณเจตังชื่อ พี่หน่อยครับ
พี่หน่อยฮะ
ครับ
โอเคนะถ้าใครอยากเห็นแฟนบอสบ้านนาตัวจริงนะฮะนี่
แล้วบอกไม่อยากเป็นข่าว
ไม่อยากเป็นข่าว
แต่สร้างข่าวเหลือเกิน
โอเคครับ
ขยันสร้างขยันหาแสง ขยันเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะขยันหาแสง
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันฮะเดี๋ยวทาน
ยังไม่ได้ขายของเลย
โอเคโอเค
แกทำเกี่ยวกับกระเบื้องยางนะคะ ใครสนใจทักได้นะคะ ติดตั้งกระเบื้องยางคมนะคะ
ครับ
ติดฟรีฮะร้านนี้ติดฟรีแต่ว่าเสียค่ากระเบื้องยาง
ฮะ
เขาคิดรวมแล้ว เขาคิดรวมแล้ว
อ๋ออีกอีกอีกคนนึงนะฮะสาวสวยเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ของเราเลยนะฮะ
ยำยำแซลมอน
ค่ะตามนะคะเจ้าของร้านชุดเจ้าสาวแอนเดอร์แมรี่นะคะใครจะแต่งงานนะคะ แต่ตอนนี้รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยกสลับ
looking for เลยคือคนถือกล้องอยู่ด้านหลัง
นะฮะ
เป็นลูกค้ารายล่าสุดที่เรารอจะบริการ
นะฮะสวยมากครับบางบางบางเซนบางเซนบางเซนแนะนำอ่าแนะนำตัวนะฮะทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ได้พี่แต่
เซนครับผมก็ทำ renovate นะครับ
คือเหมือนเนี่ย
บ้านเก่าอพาร์ตเมนต์
เราเราก็คิด
นะฮะ
เราก็ทำขาย
เพราะว่าคุณ
ทำขายนะฮะเป็นนายทุนครับเป็นนายทุน โอเค เดี๋ยวเราเจอกันเพื่อนๆนะฮะ
คิดว่าสนุกนะแล้ว
เอ่อต้องทักทายเจ้าของร้าน เดี๋ยวเจ้าของร้านแนะนำแนะนำร้านตัวเองเลยฮะอ่าอันนี้
ชื่อซีนะครับผมเจ้าของร้านโกโกซูชิครับผม
ครับ ร้านอยู่บริเวณไหนครับ
เอ่ออยู่ตรงถนนติวานนท์นะครับ ใกล้ๆกับสี่แยกสวนสมเด็จ แล้วก็ใกล้ๆกับเมืองทองธานีนะครับผมก็เอ่ออยู่ในอยู่ในโครงการชื่อว่าเลสโกติวานนท์ครับ
ครับ
ก็เปิดทุกวันครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
โอเคครับ อันนี้คือใกล้บ้านผมมากเลย แล้วผมก็ชอบกินทานซูชิ
นี่ใกล้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่สาขา
ผม
อันนี้เป็นสาขาที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
เออหนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะ
สาขาแรก
หนึ่งร้อยหนึ่งคือสิบจุดหนึ่ง
คือเราเราเราต้องบอกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง เพราะว่าไอ้อีกร้อยกว่าสาขาเดี๋ยวเราจะเปิดทีหลัง <laughs> เป็นกลยุทธ์นะ เป็นกลยุทธ์นะฮะ เดี๋ยวสงสัยได้ได้มาทานใกล้มากผมเดินทางประมาณ สิบ นาทีเองฮะ ผมอยู่ตรงตรงแถวแยกบางคูวัดเอง ใกล้ใกล้กันมากเลยครับ
ไม่เราสั่งข้าวเป็นจานเลย
เนี่ยบางซีทำอะไรอีกฮะ
ก็ในเป็นบริษัทผลิตแพคเกจจิ้งสินค้านะครับ
แพคเกจจิ้งสินค้านะฮะ
ทั้งกระดาษและก็พลาสติกพวกกล่องต่างๆกล่องบรรจุภัณฑ์
อ๋อหนูว่าแล้วพี่
อืม ฮะถ้าสนใจนะครับอ่ะอีกอีกคนหนึ่งมานะฮะคุณแทนฮะคุณแทนโซลาร์เซลล์นะฮะคุณแทนโซลาร์เซลล์ก่อนก่อนนั่งต้องสัมภาษณ์ก่อนนะฮะคุณทำอะไรครับคุณทำอะไรครับ
ผมทำติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับ
โซลาร์เซลล์นะฮะ
ครับผมด้านบอส
อ่าอ่าบอสบ้านนานะฮะอันนี้ถ้าใครที่ทำโครง โครงการโคกหนองนานะฮะโซลาร์เซลล์นะฮะ วี อาร์ Biz นะฮะ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ต้องคนนี้เลยฮะตัวจริงนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราทานข้าวอ๋อ บอสบ้านนากำลังจะทำงานทำแบบงานนะครับแต่ก็ออกไป แต่สถานที่เพื่อความสบายใจของน้องๆในออฟฟิศนะครับเราในออฟฟิศของเราก็จะมีหมอกับแป๋วอยู่คนหนึ่งนะฮะก็ จะทำการ swab นะฮะก็บอกว่า เดี๋ยวทำงานไปด้วย swab ไปด้วยแหย่จมูกไปด้วยนะฮะเพื่อความสบายใจของน้องๆ เดี๋ยวเนยอาจจะจะสั่งซื้อ มาเผื่อไว้ที่ออฟฟิศสัก สองสามอัน
ชุดสุดท้ายแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวสั่งซื้อไว้ โอเค
อยากพอใช่ไหม
เอา
พอ อะไรค่ะ
ต้องถอดถอดลงไหม
แล้วแต่พี่วัดค่ะ พี่วัดนั่งนั่งขยับตัว พี่วัดได้ไหม พี่วัดไม่ได้
เมื่อวานบอสบ้านนาเนี่ยก็พาเพื่อนๆนะฮะกลุ่มนักธุรกิจจาก bni ไปเยี่ยมชมที่สวนของบอสบ้านนานะฮะไป ไปให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่นะฮะไปอุ้มเป็ดอุ้มไก่นะฮะ ก็มีความสุขกันไปแต่เราจะสร้างบรรยากาศให้ดูเป็นเป็นกันเองธรรมชาตินะครับก็ เราอยากให้เป็นเป็นที่มา มาพักผ่อนหย่อนใจของเพื่อนๆเรานะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจก็ ไปเยี่ยมชมที่สวนบอสบ้านนาได้นะครับอยู่ด้านหลังแมคโครนะครับอยู่ติดกับ ร้านแซ่บปักแปดแสนนะฮะซอยตรงนั้นเป็นซอยวัดบางโพใต้นะครับจะไปทะลุขนส่งนะฮะจะไปทะลุสภ.ตำรวจภูธรนะครับแล้วก็พาณิชย์ อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับบริเวณนั้นนะฮะไม่ไกลนะฮะแซ่บปักแปดแสนนะฮะปักหมุดตรงนั้นได้เลย
ได้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ติดค่ะ
C นี่คืออะไร ติดโค ก็ผลออกมาแล้วนะฮะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสองนะฮะแล้วก็ เช็คมาแล้วฮะชุด ตรวจโควิดนะฮะก็เราก็ยังปกตินะฮะไม่ ไม่ติดนะ โอเค เดี๋ยวเพื่อความสบายใจของทุกคนนะฮะแล้ว เดี๋ยวเราทำงานกันต่อ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราทำงานแล้วก็ผ่านเรื่องเครียดๆนะครับ แล้วก็ทำงานอยู่ในตึกนะฮะอยู่ในเอ่อเมืองนะฮะเราก็มา balance ชีวิตก็มาที่สวนของบอสบ้านนานะครับ วันนี้ก็ให้คนงานตัด ตัดหญ้านะฮะเพื่อให้ดูไม่ไม่รกรุงรังนะครับ แล้วก็ ฝนตกนะช่วงนี้ฝนตกน้ำก็จะเต็มตลิ่งเลยนะฮะ แล้วชมมาดูบอสบ้านนา ฝนตกน้ำก็เต็มร่องสวนเลยนะครับ เราก็ให้แหนนะฮะเอาอาหารให้ปลานะครับ ก็ฝนตกก็ค่อนข้างชุ่มชื่นนะครับ
น้ำออกจากเครื่องจากเครื่องนี่นะ สูบน้ำออกมันล้น เครื่องสูบ ของมันเป็ดตั้งใจสูบน้ำเพิ่งจะหยุดเนี่ยลูก
มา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  มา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  มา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  ฮะ อันนี้กรงเป็ดเมนดารินของเรานะฮะเขาก็มีความสุขนะฮะเล่นน้ำกัน เดี๋ยวรอให้เขาคุ้นเคยก่อนให้เขารู้จักบ้านของตัวเองก่อนเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขาล่องทั้งล่องนี้จะเป็นอาณาจักรของเป็ดทั้งหมดเลยนะฮะ นะเขาแค่ตรงนี้เขาก็มีความสุขแล้วนะฮะเราย้ายเป็ดมาจาก สระว่ายน้ำเก่านะฮะที่เขาไม่เคยได้สัมผัสดินเลย เขาก็มีความสุขกับ ได้มาอยู่กรงใหม่ของเขานะฮะ เราอาจจะไม่เดินไปข้างในนะเพราะว่าฝนตกแล้วก็น้ำค่อนข้างแฉะนะฮะ ก็บรรยากาศก็เย็นๆนะฮะ ลมพัดนะฮะลมโชยนะค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะฮะ ก็มาดูเป็ดนะฮะมาดูเขาใช้ชีวิต นะฮะก็ผ่อนคลายดีนะฮะวันนี้บอสบ้านนาก็ เพียงแค่นี้ฮะเราก็แค่เรามาดูสวนเรานะฮะก็ทำให้เราผ่อนคลายแล้วนะครับ ถ้า ว่างๆนะฮะทุกท่านมีโอกาสที่จะมาเยี่ยมที่สวนบอสบ้านนานะครับก็มาที่นี่ได้นะครับหลังแมคโครปทุมธานีนะครับติดกับร้านแซ่บปักแปดแสนนะครับสวนของบอสบ้านนาอยู่ตรงนี้ฮะใกล้ๆกลางใจเมืองปทุมเลยครับ